สวัสดีค่ะ เรามา random ไพ่กันนะคะว่า คุณจะสมหวังกับคนทางไกลคนนี้ไหม คนที่คุณดิวคุณคุยอยู่นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้คุณนะคะ คนที่คุณดิวคุณคุยอยู่เนี่ย คุณจะสมหวังกับเขาไหม ขอเลือกไพ่มา สักหกใบค่ะแล้วกันนะคะ อาจารย์ขอดูหลังไพ่ก่อนนะ หลังไพ่บอกว่ายังไง โอ้โห สามถ้วยเฉลิมฉลอง มีโอกาสที่จะสมหวังเลยล่ะค่ะ ไพ่แบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะหนึ่งเขาบอกรักคุณนะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง การเปิดตัวนะคะ ไพ่อย่างนี้ก็คือมีคนรับรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณจะไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปนะ โอเค แล้วยังไงอีกขอดูรายละเอียดนะคะ ไพ่หกดาบนะคะ มันแปลว่าคนทางไกลคนนั้นน่ะนะคะ จะเดินทางมาหาคุณ หรือส่งข่าวสารเมสเซจมาหาคุณก็ได้นะคะ ไพ่ดาบทุกใบจะหมายถึงข้อมูล เอกสาร ข้อความ เมสเซจนะ วิดีโอคอลก็ได้นะ เขาจะสื่อสารถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะเขาตัดสินใจนะคะโทษทีค่ะ King of Wands ราชาไม้ เขาตัดสินใจแล้วนะ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เขามั่นคงกับคุณ เขามั่นอกมั่นใจมากเลยค่ะ ดูหน้าไพ่ดินะ เขามั่นอกมั่นใจในตัวคุณนะคะ เขาเจ็บปวดทรมานใจเพราะคิดถึงคุณอย่างมากเลยอะไพ่สามดาบนะคะ ปวดใจเจ็บปวดเพราะคิดถึงนะคะอ่าราชินีถ้วยเห็นไหมคุณเป็นคนสำคัญเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาจริงๆนะ คนทางไกลคนนี้เขาเลือกคุณแล้วนะนะคะเนี่ยเป็นไพ่เดินทางอีกแล้วเห็นไหมคะคนขี่ม้า อันนี้เรือม้ามันสื่อถึงการเดินทาง สื่อถึงข้อมูลข่าวสารที่อาจารย์พูดไป เขาจะส่งข่าวถึงคุณถ้าอยู่แค่คนละจังหวัดนี้ก็เดินทาง แต่ถ้าคนละประเทศก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสามเหรียญยกย่องให้เกียรติเลยค่ะ ถือเหรียญชูขึ้นมานะ คือให้เกียรติอ่าพร้อมที่จะ support ดูแลคุณด้วย พร้อมที่จะเปิดใจกับคุณอย่างจริงใจจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่บอกรัก แต่เป็นการดูแลเลยนะคะไพ่เหรียญเนี่ย และยังเป็นไพ่ธาตุดินแห่งความมั่นคงด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะ support ดูแลคุณ ให้เกียรติคุณเปิดตัวคุณค่ะ รวมกับไพ่พลังสามถ้วยเมื่อกี้นะคะ นี่คือดวงของท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็จงมั่นใจเถอะว่าคนทางไกลคนนี้รักและจริงใจกับคุณ ไม่ได้หลอกค่ะ คุณสมหวังในรักครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคิดว่าใช่ดวงคุณ กดรับ กดไลค์ กดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ